เอาครับสวัสดีกันอีกครั้งนะครับขอสวัสดีแนะนำตัวกันแบบไวๆเลยนะครับผม โค้ช ไอยรัตน์ว่าที่ร้อยตรีไอยรัตน์โชติการครับ ตำแหน่งในระบบสมาชิกของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ผู้อำนวยการอาวุโสระดับ2นะครับตำแหน่งผมนะครับตอนนี้เป็นวิทยากร เป็นผู้ฝึกสอนและเป็นโค้ชให้กับสมาชิกใหม่ๆของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ทุกท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครหรืออยากจะเป็นสมาชิกกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์โดยอยู่ในทีมงานเดียวกับผมโค้ชไอยรัตน์สามารถนะครับติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยครับ 0843844433 ID Line BRK789 ตามด้วยอีเมลนะครับตามที่ปรากฏข้างล่างนี้ ผมและทีมงานยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านทุกท่านเลยครับ โอเคครับเราไปต่อในคอร์สที่8นะครับคอร์สที่8จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการวิธีนับคะแนนขึ้นระดับอย่างเช่นระดับ6ขึ้น5 5ขึ้น4 4ขึ้น3 3ขึ้น2 2ขึ้น1ขึ้นอย่างไรตามผมมาเลยได้เลยครับ วิธีการ นับยอด นะครับขึ้นระดับนะครับเราจะนับทั้งสองฝั่งฝั่งคือฝั่งเราขายเองนะครับ และก็ฝั่งของทีมงานสองฝั่งมารวมกันครับอย่างเช่นฝั่งขายเองและฝั่งทีมงานทั้งหมดของทั้งทีมนะครับรวม3เดือนติดต่อกันมาดูครับจากระดับ6ขึ้น5ผมจะไม่พูดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมียอดบังคับไม่มียอดอะไรทั้งสิ้นเพียงไปขอรับบัตรนายหน้าจากคปภ.นะครับและมายื่นให้กับทางการตลาดของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ ท่านก็จะได้ปรับเป็นระดับ5ฉะนั้น ผมจะคุยตั้งแต่ระดับ5ขึ้นระดับ4ทำอย่างไรนะครับมาดูกันครับ ระดับ5ขึ้นระดับ4ใช้ยอดรวมนะครับทั้งทีมและของส่วนตัวรวมแล้วได้ 300,000 บาทนะครับเป็นเบี้ยสุทธิ 300,000 บาทเราก็ปรับขึ้นเป็นระดับ4ทันทีเลยครับมาดูครับ สมมุติเดือนที่1นะครับเดือนที่1เดือนเดียวท่านสามารถขายได้ทั้งเดือนเดือนเดียวเลยครับได้ 300,000 บาท เราก็ปรับให้เลยครับแต่ถ้าเดือนเดียวไม่ได้นะครับ เอาเดือนที่2เดือนที่3อย่างเช่นเดือนมกราคมกุมภามีนานะครับ3เดือนมารวมกันนะครับ ได้ 300,000 เมื่อไหร่ก็ปรับขึ้นเป็นระดับ4เช่นกันครับแต่ถ้าเกิดว่า3เดือนนี้ยังไม่ได้อีกครับ อย่าเพิ่งท้อถอยครับ สู้ๆต่อครับ ไม่ยากเราก็แนะนำต่อไปเรื่อยๆครับนะครับแนะนำไปเรื่อยๆเดี๋ยวยอดก็จะมาเองนะครับ ทางบริษัทเราระบบจะตัดแค่เดือนแรกครับคือเดือนที่1อาจจะเป็นเดือนมกรานะครับตัดยอดของเดือนที่1ออกเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ3เดือนไม่ได้นะครับ เราก็มาเดือนที่4ถูกไหมครับมกราคมกุมภามีนาเมษาเพราะวันเวลาไม่เคยรอค่าไข่นะครับเข้ามาเดือนเมษาแล้วนะครับ3เดือนไม่ได้ไม่มีปัญหาครับ เราก็แค่ตัดเดือนมกราคือเดือนที่1ออกนะครับเอาเดือนที่4นะครับเดือนเมษามารวมแทนจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ครับ3เดือนติดกันเมื่อไหร่ได้ยอดเท่าไหร่ก็ปรับขึ้นตำแหน่งเท่านั้นนะครับจากระดับ5ขึ้น4ใช้ยอด 300,000 นะครับ จากระดับ4ขึ้น3ใช้ยอด 900,000 นะครับจากระดับ3ขึ้น2ใช้ยอด2 ล้าน 7นะครับจาก2ขึ้น1ใช้ยอด6ล้าน แต่การวิธีการปรับเหมือนกันหมดเลยครับ3เดือนติดกันยอดถึงเท่าไหร่ก็ปรับเท่านั้น โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมีดีเทลในคอร์สที่ 8 ให้ดูอีกทีครับ สำหรับวิธีการปรับระดับวิธีการคิดยอดปรับระดับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอร์สที่ 8 เจอกันใหม่ในคอร์สที่ 8 ครับกับรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุน สวัสดีครับ